เนอครับ ครับวันนี้แม่อูได้จ๋าโคซกมาแล้วบอกอูบัจจ๋ากับบัจเจเปิงเนาะกรรมโบราณบาเก่าเปิดว่าปากกกกเป็นปากแห้งถ้าปากพะแลงพะแลงนี่เป็นคนปากเจ็บปากเพชรเพชรนี่เป็นปากครกปากเจ้ากกนี่เป็นปากม้าปากที่อุจจ้านี่คือคนปากปึกถ้าปากเป็นมึกนี่คือปากกาอ๋อจากปูจาล่ะอ่าขอซื้อนี่บาขายแม่ไม่ใช่ว่าซื้อเด้อขอซื้อบาขายขอบาได้บาเฮ้อฮือปูจาเอาอีไหนเออนะแล้วแต่จะฮือเด้อมีต่อใดมาหมดเลยอ๋อ <laughs> เป็นสี่สิบบาทเด้อนะไว้แห่กำเด้อ อ๋อหกสิบบาทแหละชื่อแม่อย่างครับบอกกำ ท่านตลอดไปอายุวันโนสุขังพระลัง ปุจจาหลวงปุจจาผ้านี้เลยนะเด้อ ครับ ได้กินได้ตาได้กันในแม่เนาะ วันนี้รถทุกคันนะครับในวัดได้ต้องขอสุมาได้ขอสงวันนักวันนี้ไปดูนะวันผูกซ้ำจะนักกว่านะ รถมากันนักวันนี้ตั้งแต่รถอีซูซุในส่วนมากจะเป็นรถปอก้า ค่ะเป็นใช่รถอีซูซุถ้ารถมันคิรุเป็นรถเก่าบะมีแหงถ้ารถอยู่ข้างกำแพงวัดในส่วนมากจะเป็นรถปอก้ากบ <laughs> รถลิลี่ลบๆนี่เป็นรถขนของผิดกฎหมายรถต่อตัวหลายๆนี่เป็นรถไฟ รถบ่หูไปทางใดคือรถยางแปบอีนะ ถ้ารถเสียงแหบๆนี่เป็นรถขึ้นดอย ครับรถเสียงแหบๆนี่รถขึ้นดอยรถรถวงหน้าลอยนี่เป็นรถโตโยต้า รถเก๋งฮอนด้าในส่วนมากจะเป็นรถกำนันผู้ใหญ่บ้านฟอร์วิลกันได้หน้าเป็นรถตำรวจตชด รถใส่ตัวไหนเบาหูจักปอคือรถหลักออยเนี่ยสวัสดีครับแม่จะปุจาอย่าง ฮะปุจาโคโซกะ <laughs> เอ่อ ปุจาได้หมดอะยกเว้นโคโซก็กรรมการมาปุจาได้เด้อ ชื่ออย่างก็ครับ Excuse me please what is your name?
อาจารย์ณัฐมนต์
อาจารย์ณัฐมนต์สิริพวงพร้อมกับนี้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้กลางวันแห่งวันเนาะแล้วก็วันพรุ่งนี้เมื่อคืน เอ่อเป็นพิธีเผาจริง ภาคกลางวันมีพิธีพระราชทานนะครับหัดจุดไฟประชุมเพลิงเผาจริงนั่นก็คือเมื่อคืนวันพรุ่งนี้ เอ่อประมาณเวลาเนี้ยเนาะ จะได้แล้ววันนี้พี่น้องมานี่แล้วเราวันพุธมีเวลาเนี่ยครับวันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดราชการเนาะวันเสาร์ เอ่อวันเสาร์วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ผมก็อยู่นี่อยู่เนาะช่วยถึงวันพุธไปแรงวันพุธจนเผาเสร็จก็นะครับ ครับไหนๆมาแล้วเนาะครับผม อ่าเนี่ยเจ็ดวันวันติดไปเป็นพิธีกรพระราชทานเพลิงศพที่วัดศรีดอนใจอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูน ปรากฏว่าจะเผาวันติดเนี่ยปรากฏแทนคณะสัตยาลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อท่านพระครู อมรนะครับ ท่านพระครูอมรพุทธิคุณซึ่งท่านได้มีเก้าปีนะครับพรรษาห้าสิบเก้า โอ้ท่านบวชเรียนมาตั้งแต่ เมื่อน้อยๆนะครับเป็นสามเณร แล้วก็เป็กเป็นอุปสมบทเป็นพระสงฆ์ วันนี้ขอบคุณน้องๆจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่เนาะจากคณะกองกองพิธี ซึ่งเป็นชุดนี้ที่ผมอยู่ที่ลำปางก็มีของกองพิธีอยู่ที่ลำปางก็มีจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด จะได้มาช่วยดูแลนะครับในพิธีพระราชทาน ทุกที่เลย แต่ละจังหวัดประเดี๋ยวนี้ดีมากๆเลยเพราะว่าจะได้บรรเทาให้ทางเจ้าภาพจะได้ สบายอกสบายใจเพราะว่ามีทางคณะ เจ้าหน้าที่ที่ท่านคอยดูแลอยู่ ผมก็ได้ร่วมทำกับวัฒนธรรมอยู่ที่ศูนย์ลำปางมาตลอดครับเจ้าหน้าที่กองพิธี ครับ เจิญเด้อพี่น้องครับวันนี้ไหนๆเข้ามาแล้วครับพี่น้องเนาะ เข้ามาวัดบาในหลวงพ่อท่านพระครู ของเขา ท่านสมพรนะครับปัญญาตะไดมหาครับหนึ่งร้อยบาทครับ ปูจาหลวงปูจาพาขออนุโมทนาอ้าวปั่นป้อนให้กันเด้อ ครับเอวังโหตุดิธิปตินามามีเจตนาศรัทธาท่านมหาบุญลานปัญญาวงศ์เป็นเก้าพร้อมโดยพัญญาพุทธาลูกเต้าเหล่าหลานญาติพี่น้องของท่าน ได้มาร่วมทำบุญทำหนึ่งร้อยบาทแล้วขอเนื่องนาบุญกุศลผลบุญกินบุญตานขอปกปักรักษาท่านและลูกหลานภรรยาพุทธาลูกเต้าอยู่ดีมีใจอายุวันนะใจยะสุขีจบมาปามีปีนี้ปีหน้าตลอดไปอายุวันโนสุขังปะลัง อ่าหาพรจากพระสงฆ์องค์เณรกรรมนะครับเนาะ
พร้อมคณะศรัทธา นำโดยพระเดชพระคุณพระราชเขมากรเจ้าคณะจังหวัดแพร่ เจ้าอาวาสวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร คณะเจ้าภาพที่สองคณะสงฆ์อำเภอเมืองแพร่นำโดยท่านพระครูพิบูลพัฒนโกศลเจ้าคณะอำเภอเมืองแพร่ คณะที่สามคณะจากวัดเมธังกรวาสนำโดยท่านพระครูวรเวชสังฆกิจรองเจ้าคณะอำเภอเมืองแพร่พร้อมคณะศรัทธาวัดเมธังกรวาส คณะเจ้าภาพคณะที่สี่เป็นคณะของผู้บริหารคณาจารย์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตแพร่นำโดยพระเดชพระคุณพระราชเขมากรรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ รอง อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลง
อภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ลานิยาจามะทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัม
คัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
นังวาลสาลามนังวาโพธาปาลามนังวาธัมมาลามนังวายังยังวาปนาลาปตัสมิงสมัยเยภาโสโหติอเวเคโปโหติเยวาปนตัสมิง
สมัยเย
อัญเยปิอาธิปติจะสมุปปนาอโร
ปิโนธัมมา
อิเมธัมมากุศลา ปัญจขันธานุปขันโทเวทนาขันโทสัญ
ญาขันโท
สังขาราขันโทวิญญาณขันธปัจจุปันนังอาจาตังวาภเหตาวาโอราลิกังวาสุขมังวา
หินัง
วาปณิตังวายังโทเลวาสันติเกวาตเทกาจังอภิสัญ
โยหิ
ตวาอภิสังคิปิตวาอยังโบจติโรปะกันโต สังกโห
อสังกโหสังกหิเตนะอสังกหิตังอสังกหิเตนะสังกหิตังสังกหิเตนะสังก
หิตัง
อสังกหิเตนะอสังกหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตัง
เวปโยเต
นะสัมปโยตังอสังกหิตัง
ปัญญา
ติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญ
ญาติโภคลปัญญาติเกตาวตาโภคลานังโภคลปัญญา ติสมัยวิโมโตอสมัยวิโมโตโกปธรรมโมอโกปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโพอนุราคณาภาโพปุโธชโนโคตระโพพโยปะละโตอภโยปะละโตปะปะคัมมโนอภาภาคัมมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลติโตอรหะอรหันตายปฏิปันโน โกคโลอุปลาปฏิสาจิกาตปรมาเทนาติอามันตายโยจาจิกาโตปรมาโทตโตโสโปคโลอุปลาปฏิสาจิกาตปรมาเทนาตินะเหวังวาตาเพอาชานาหิเนกหังหันจิโปคโลปลามปฏิสาจิกาตปรมาเทนะตินวัตเลวาตาเพโยจาจิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลามปฏิจาจิกาตปรมาเทนะติมิจา เยเกจิกุศลธรรมาสัมเพเตกุศลโมลาเยวาปนกุศลโมลาสัมเพเตธัมมา เยเกจิกุศลธรรมาสัมเพเตกุศลโมเลนะเอกโมลาเยวาปนกุศลโมเลนะเอกโมลาสัมเพเตธัมมากุศลา เหตุปัจจโยอาลามณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจาจาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโย
เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดแพร่ และแปด กราบพระราช
นิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปะจิตวานิโรจันติเตสังภูปสโมสุโข
สาธุ การทอดผ้าไตรบังสุกุลและพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล เพื่ออุทิศถวาย แด่หลวงพ่อพระครูอมรพุทธิคุณ อดีตเจ้าอาวาสวัดร่องซ้อ